เป็นใครอะคะเป็นโจรโจรแต่ว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผมผมเป็นโจรใจดีไม่เชื่อถามพี่ชายผมได้เลยใช่ครับผมใจดีนะขึ้นที่ว่าโจรแก็ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วจะไปเชื่อพวกคุณได้ยังไงแม้ว่าโจรอย่างผมไว้ใจได้เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นโจรแา้วไม่ยังไงตกบังคับพ่อพ่อเขาจะฆ่าแม่เราสองคนรักแม่เราเป็นห่วงแม่แล้วก็เลยต้องออกมาป้นใช่เมื่อไพ่อโดนไอ้แม่ทำโดนทำร้ายพ่อ เจอปังครับมายิ่งหูงก็ยิ่งงงเหมือนกันเอาเอย่างไงเอาสุดเข้ามาแล้วน่ะจะได้รีบไปแล้วนะขึนนิดตื่นไว้ด้วยเนะี่ยคุณครับอะไรคะไปไหนก็ไปกันเถอะเราไปเลยเหรอไปที่ไหนหร่สอนเลยจะทำยังไงจะได้รู้ไงคุณครับถ้าเกิดคุณมีทองมีอะไรก็ส่งมาเาถอะผมจะได้ไปไปจ้าเออ เจ้าของบานอหรออาทิตย์นึ่งไม่ใช่อาทิตย์ทีทุกทุกทีก็บองมาหน่อยก็พูดผิดคุณครับคุณคุณไม่มีอะไรให้ผมจะไม่แต่กระโปรงเนี่ยเอาไหมก็ดีผมจะใส่เองล่ะไปด้วยกับผมไหมไปไหนล่ะเอาก็้าไปคคืนแบบนั้นอ่ะ ามานะผมไม่เคยป้นมาก่อนก็ดูตามตแบบพี่ชายก็ไม่ต้องป้นหรอกจ้าก็ไหนบอกว่าไม่เต็มใจป้นไงก็ไม่เต็มใจป้นหรอกไม่ได้ตั้งใจจะมาป้นหรือว่าพ่อบังคับนี่รู้หรือเปล่าว่าฉุดฉันมาแบบนี้เธอมีความผิดนะแต่ว่าฉันเนี่ยฟังเรื่องราวของเธอแล้วฉันก็นึกสงสารเพืาอเธอเนี่ยโดนบังคับมาจริงๆแล้วก็ที่ฉุดฉันมาวันนี้ฉันจะไม่แจ้งความก็คือว่าพวกผมทั้งหมดจะไม่มีความผิดหรอใช่จ้ะทำไมคุณใจดีจัง ธรรมดาคนสวยก็ต้องใจดีอยู่แล้วแรกเยผมเนะไม่ได้อยากจะมาป้นเลยแต่ถ้าผมไม่มาป้นเนี่ยผมคงจะเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ทำไมหรอเอ้าเพราะว่าผมจะไม่ได้มาเจอ,เอคุณไงแล้วมาเจอคุณวันนี้ก็ดีแล้วแล้วผมจะขอจีบคุณได้ไหมแล้วโจนมีแฟนหรือ,อยังล่ะจะมาจีบได้ยังไงโจนไม่มีแฟนหรอกโจ้อยู่คนเดียวไม่มีแฟนหรอคุณมีไหม ไม่มีไม่มีแฟนแล้วคุณมีผมไหมมีอตอนอแล้วมีผมเป็นแฟนไงลรกจะเชื่อใจได้ไหมล่ะเ,เชื่อใจเ้อเชื่อได้ไม่ต้องตาเลยอ่ะจอนเชื่อได้เชื่อผมมาผมไม่หลอกใครรอลอกไม่ ไม่ลอคือื่นรอลงเมืองฟ้าก็เลื่อนบ้านเราอย่าไปเผลออย่าไปเดินตงน้ำเนาบอกก่อนนะสาวก่อนที่เจาอิ่ง หลับนองเกินใจเกินรักใยแต่นักใจแค่บรรดาหลับมาเธอดตา้าเกียวเวลา อยู่อยาสบกลลไป